เจ๊มดแดง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที ที บี Analytics ชี้การลงทุนไทยอยู่ในภาวะ Underinvestment ที ที บี Analytics ชี้การลงทุนไทยอยู่ในภาวะ Underinvestment หวั่นแรงส่งจากการบริโภคอย่างเดียวไม่เพียงพอ พยุงเศรษฐกิจระยะยาว แนะ สี่ ข้อเร่งเสริมก่อนเศรษฐกิจจะโตช้าลง ไทยโพลีคอน เปิดขายหุ้นกู้ หกถึงแปด สิงหานี้ บริษัทมหาชนจำกัด ไทยโพลีคอน เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ อายุ สอง ปี สาม เดือน อัตราดอกเบี้ย หกจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กำหนดชำระอัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน โดยเสนอขายให้กับสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่ กำหนดไถ่ถอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคาดว่าจะเปิดขายระหว่างวันที่ หกถึงแปด สิงหาคมนี้ ราชธานีลิสซิ่งลงหนัก ราคาหุ้นราชธานีลิสซิ่ง วันนี้ถือว่าปรับตัวลงหนักเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว วันนี้เจ๊มดแดง หวังว่าราคาหุ้นราชธานีลิสซิ่งน่าจะตั้งหลักได้ค่ะ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม